เคยไหม รู้สึกเหมือนชีวิตอยู่ที่เดิม ไม่ค่อยก้าวหน้า หลายคนเลือกที่จะนั่งรอให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆ แล้วการพัฒนาตนเองเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น การพัฒนาตนเองไม่ได้หมายถึงแค่การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ หรือทำงานหนักขึ้น แต่มันรวมถึงการปรับเปลี่ยน mindset หรือทัศนคติของเราอย่างมีสติ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้กับการทำตามเป้าหมาย ลองถามตัวเองว่าทำไมเราถึงอยากทำสิ่งนี้ การมีเหตุผลชัดเจนจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีแรงผลักดันมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายในแต่ละวัน เช่น อ่านหนังสือวันละหน้า หรือออกกำลังกาย 10 นาที เป้าหมายเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างความสำเร็จช่วยเพิ่มความมั่นใจ และเมื่อคุณมีความมั่นใจมากขึ้น คุณจะกล้าที่จะทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ชีวิตเราไม่เคยหยุดนิ่ง แต่การพัฒนาตนเองจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย คิดว่าการพัฒนาตนเองเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่เราทำให้กับชีวิตของเรา แล้วคุณล่ะ คุณพัฒนาตนเองในเรื่องไหนบ้าง มาแชร์ไอเดียกันหน่อยเถอะ ว่าคุณกำลังทำอะไรกันอยู่